ใครนะคะที่มีอาการของโรครูมาตอยด์นะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะอาการของโรครูมาตอยด์นี่มีมานานหรือยัง
นานแล้วค่ะโอ้มันปวดมากเลยค่ะขาทั้งสองข้างนี่ไม่มีแรงเลย
อืม
เดินไม่ได้สองวัน
อ่า
อยู่ๆมันก็ไม่มีแรง พี่ก็เลยนั่งรถไปหาหมอ หาหมอก็ตรวจก็นานเหมือนกันกว่าจะรู้ว่าเป็นรูมาตอยด์รูมาตอยด์
ตอนนั้นสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างคะพอตอนที่มันปวดแล้วมันเดินไม่ได้อะ
โอ้แย่มากเลยเพราะยายไม่คิดว่าจะเดินไม่ได้เนาะแย่เราก็แย่
ค่ะ
พอทาน
ค่ะ
อาหารเสริมของหนูไปอะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันหยุดไปเลย
ช่วงแรกนี่ทานวันละกี่เม็ดเม็ดเช้าเย็นเลยพอทานไปประมาณกี่วันคะที่คุณแม่รู้สึกว่าเบาลง
มันเบาลง
ประมาณกี่วัน
สักกระปุกได้มั้ง
ปลูกนะคะ
กระปุกได้ ทีนี้รู้แล้วว่ามันดี
ค่ะ
ถึงเวลาลูกสั่งให้แม่เลยนะ
อ่านะคะทุกวันนี้ทานมาประมาณกี่กระปุกแล้วคะพอจะจำได้ไหม
กระปุกได้แล้ว
โอ้
ขาดไม่ได้แล้วไอ้นี่
อ่า
<laughs> ใครที่เป็นรูมาตอยด์ให้ทานยาตัวนี้เลย เพราะมันจะดีมากชื่อยายูคอนะคะ
บาลานซ์ยูคอค่ะ ใช่
ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าแม่ไม่เจอตัวนี้แม่คงจะปวดอีกนาน
<laughs> นะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้ Balance Ucore ปรับโฉมใหม่แต่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็น BLBU แล้วนะคะ